อันยอง วันหยุดยาวนี้หลังจากได้เงยหน้าจากซีรีส์ก็ได้เวลาพาซินาพาเพลิน Half Day Trip ปักหมุดไปกาญกันดีฟา ล้อหมุนกันเกือบเที่ยง ประเดิมกันที่ด่านบางใหญ่มุ่งหน้ากาญจนบุรี บนทางด่วนสาย M81 ซึ่งอยู่หลังบ้านดิฉันเอง ขับเพลินๆจะผ่านด่านทั้งหมด 8 ด่าน ที่บางด่านเขายังไม่เปิดให้ลงนะจ๊ะ สุดท้ายมาถึงปลายทางด่านของเราที่ด่านกาญจนบุรี เวลาเที่ยง 40สิริเวลารวมบนทางด่วนก็ประมาณ 50 นาทีเองนะ เข้าเมืองกาญแล้วก็ได้เวลาหาที่ฝากท้อง พิกัดแรกต้องการคาเฟ่ร้านอาหารริมน้ำที่ราคาหลักร้อย แต่บรรยากาศหลักล้านจ้า หลังจากสั่งอาหารเราก็มานั่งชิลกับบรรยากาศ ดื่มด่ำกับความเผ็ดที่ช่างเลือก หลังจากนั้นก็ได้เวลาย่อยอาหารไปตามเรื่องตามราว
ทิ่มลงข้างล่างขนาดนั้นเนาะ เฮ้ย เข้าชาร์จไม่ทันนะ อ่ะลงลง
อิ่มอาหารก็ไปหาของหวานกันต่อเลยจ้า พิกัดที่ 2 กาญมาชิคาเฟ่อยู่ถัดจากร้านอาหารต้องการคาเฟ่มาสักครู่นี้ประมาณ 10 นาที ลอง search จาก Google Map ได้เลยนะจ๊ะ อิ่มท้องทั้งของคาวของหวานก็หมดเวลา half day trip กลับบ้านกันดีฟ้า กับทางด่วน M81 เหมือนเดิม แต่ครั้งนี้เราขึ้นกันที่ด่านกาญจนบุรี ในเวลา 4:23 นาทีจ้า ถึงด่านบางใหญ่ 5:13 นาทีใช้เวลารวมบนทางด่วนขากลับครั้งนี้ 50 นาทีเป๊ะ ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพ เจอกันใหม่ทริปหน้า จบทริปวันนี้ของพาซินาพาเพลิน อย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Pazina Channel ด้วยนะคะ